มามือนี่มาพออย่างเสียงกระแหบกระแหงเพราะว่าแม่แดงเนี่ยเป็นหัวหน้าแก๊งส่งแดง สิมาหาสมาชิกแก๊งส่งแดงอยู่นครพนมเพราะว่าพรรคเพื่อไทยเขาตั้งใจเอานโยบายนี้มาเป็นนโยบายให้พี่น้องได้กินดีอยู่ดีเขาต้องการซอยเหลือพี่น้องผู้ยากจน มามือนี่มาพออย่างเสียงกระแหบกระแหงเพราะว่าแม่แดงเนี่ยเป็นหัวหน้าแก๊งส่งแดง สิมาหาสมาชิกแก๊งส่งแดงอยู่นครพนม ผู้อยู่ว่าหัวใจพวกเจ้านั่นน่ะเสื้อแดงเบิดเลยถ้าเสื้อแดงเนี่ยพวกใดบ่อยู่ในอันอุดมการณ์น่ะย้ายพรรคเป็นว่าเล่นเพิ่นจะไปพูดมองนั่นมองนี่ถีบหัวทรงพรรคเก่ากลับเข้ามาก็กลับบ่ได้เพราะฮู้ว่าคะแนนของพรรคเพื่อไทยเฮาสำรวจบ่ได้ก็ชนะเขาสำรวจบ่ได้ก็ชนะเขาอยากกลับมาจากหัวตัวบ่รับแม่นบ่ค่ะบ่แบ่งบ่แยกให้เบิดทั้งสองใบทั้งเขตทั้งพรรคแม่แดงว่านี่พอหยังเพราะว่าพอใหญ่คันคายสส7สมัยอยู่ในดวงใจแม่แดงแม่แดงมาเฮ็ดเวียกอยู่นครพนมจับมือกันเฮ็ดเวียกมื้อนี้ สิสืบเชื้อสายต่อนภัสกรหรือสุรศรีที่แม่แดงฮู้จักค่ะแม่แดงฝากพี่น้องเฮา อย่าให้หลุดอย่าให้ลาเด้อเอาให้ได้เป็นหนึ่งในกำลังสำคัญนโยบายต่างๆเลือกเข้าไปมกรา67เงินดิจิตอลในกระเป๋า10,000อยู่ในกระเป๋าพี่น้องแล้วไส้6 เดือนในรัศมี4 กิโลครัวเฮือนไหนว่ามีรายได้ถึง 20,000 สมมุติว่าอยู่กัน 4-5 คนมีรายได้แค่ 15,000 เพิ่นสิเติมเงินในกระเป๋าให้อีก 5,000 เป็น 20,000 ดีวะค่ะพักหนี้เกษตรกรพักทั้งต้นพักทั้งดอกอ้าวกองทุนเงินล้านแห่งดีก็เก่า30 บาทรักษาทุกโรคบัตรใบเดียวรักษาได้ทั่วประเทศเข้าโรงพยาบาลใดก็ได้นี่คือพรรคเพื่อไทยคิดใหญ่คิดเป็นเฮ็ดได้ปราบยาบ้าภายใน1 ปี ให้สิ้นซากจากแผ่นดินไทยยาบ้าเต็มบ้านเต็มเมืองยังบ่พอยังแถมเอากัญชามาให้เด็กน้อยนักเรียนอีกโอ้บ่ไหวเด้อค่ะแม่แดงในฐานะเป็นแม่เนี่ยเจ็บปวดอยากบอกพี่น้องว่าพวกเขาสกัดกันดีๆอย่าไปหลงค่ะอย่าไปหลงทางแม่นเลือกพรรคใดก็ตามนโยบายบ่มีทางเฮ็ดได้คือพรรคเพื่อไทยเพราะว่าพรรคเพื่อไทยเขาตั้งใจเอานโยบายนี้มาเป็นนโยบายให้พี่น้องได้กินดีอยู่ดีเขาต้องการซอยเหลือพี่น้องผู้ยากจนเขาซื้อหวยเวลานี่คันตัวใดดังๆเนี่ยเจ้ามืออ่านเป็นบ่ค่ะบาทนี้มีเงินเท่าใดขายให้ขายน้าไปซื้อเลย ซื้อไอ้เบิร์ดเลยค่ะ บาทนี้ ซื้อไปแล้วถ้าถูกรับเต็มๆถ้าบ่ถูกเพิ่นเอาเงินเข้าไปเก็บไว้ในกองทุนออมแห่งชาติอายุครบ60 ปีเพิ่นก็เสียถอนเงินพร้อมดอกเบี้ยมาให้อีพ่ออีแม่ไปใส่เป็นมูลเป็นมังค่ะลูกหลานที่บ่เคยมาหาเฮามันก็สิมานวดมาเฟ้นเฮามันอยากได้ทรัพย์สินกับเฮานำแล้วก็อย่าลืมแบ่งเงินก้อนหนึ่งไว้เด้อแบ่งไว้เล่นหวยต่อเพราะว่าอายุ60เล่นได้อีกเล่นไปเรื่อยๆจนกว่าสิตาย คันตายแล้วเงินที่เล่นบ่ถูกเนี่ยซื้อไปแล้วเล่นบ่ถูกเนี่ยเพิ่นสิเอาไปเก็บไว้ในกองทุนฌาปนกิจให้ลูกให้หลานเฮ็ดศพให้งามๆเอาบ่ แม่แดงมักที่สุดเลยนโยบายอย่างเนี้ยแล้วก็เรื่องยาเสพติดเรื่องอื่นเงินในกระเป๋าเงินในครัวเรือนเพิ่นต้องการยกความเป็นมนุษย์ของคนจนคนจนสิบ่มีในแผ่นดินไทยอีกอันนี้คือสิ่งที่พรรคต่างๆย่านเขาคู่หามือสองนิ้วปากกาหนึ่งด้ามกากบาทเอาพรรคเพื่อไทยทั้งเขต 4เฮานี่คือเบอร์1พรรคเพื่อไทยเฮาทั่วประเทศคือเบอร์29ลูกหลานเฮาอยู่ต่างประเทศลูกหลานเฮาอยู่อำเภอใดจังหวัดใดบอกข่าวกันอย่าให้หลุดนะแม่เด้อเอาไว้ได้รับชัยชนะอย่างท่วมท้นมือสองนิ้วสิกากบาทเอาเผด็จการออกไปได้บ่ขึ้นอยู่กับคุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านแม่แดงขอฝากไว้ทั้งฮอนพี่น้องทั้งหิวเข่าเนาะบ่เป็นหยังค่ะผู้หญิงเฮามาที่หลังผู้ชายเสมอแต่ชนะใหญ่ก็ผู้ชายมันบ่ คันเนี้ยสั่งยังไงอีพอแล้วก็เลือกคือกันเป็นบ่ คุมเราดีๆเด้ออย่าให้เราขาวเห็นเราแปรเด้อค่ะ แม่แดงขออนุญาตฝากไว้แค่นี้อนาคตของประเทศไทยอยู่ในมือพี่น้องทุกคนขอให้พี่น้องไปใส่สิทธิ์อย่าคิดว่าได้อยู่แล้วได้อยู่แล้วเขาซื้อแค่ 30% เขาก็สามารถชนะแล้วถ้ามีผู้มาใส่สิทธิ์แค่50หรือ 60% พี่น้องอย่าประมาทเด้อเสื้อแม่แดงแม่บอกได้แค่นี้ผ้าหัวใจเบิ้งก็ได้นะคะขอให้พี่น้องมั่นใจในพรรคเพื่อไทยเด้อขอบคุณหลายๆค่ะให้อยู่ดีมีแห้งสุขคนค่ะสวัสดีค่ะ